กฐินไม่ว่าจะเป็นกฐินราษฎร์หรือกฐินพระราชทานนั้นมีพลานิสงส์มากหนึ่งเป็นสังฆทานใช้คำว่าทอดคือทอดให้เป็นธุระของสงฆ์ไม่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งและพระสงฆ์นั้นจะต้องมี5รูปขึ้นไป ประการที่สองเป็นสังฆกรรมหมายถึงว่าเมื่อรับผ้าพระกฐินพระราชทานแล้วก็นำผ้ากฐินนั้นมาอยู่ในเขตสีมาเช่นพระอุโบสถที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ไปทำนอกสีมาไม่ได้3เป็นกาลทานหมายความว่าเขตของการทอดกฐินนั้นมีตั้งแต่แรมค่ำหนึ่งเดือน11ไปถึงเดือนเพ็ญเดือน12คือมีระยะ29วันเท่านั้นเองประการต่อมาก็คือแม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวพระองค์ก็เสด็จทอดกฐินพระราชทานด้วยพระองค์เอง ขอโมทนาและเจริญพร กระทรวงทบวงกรมบริษัทห้างร้านเอกชนศรัทธาสาธุชนซึ่งขอพระราชทานกฐินไปทอดยังอารามต่างๆนั้นขอให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเจริญรุ่งเรืองอยู่ในร่มเงาพุทธศาสนาทั่วกันทุกท่าน เทอญ
พิธีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกฐินเป็นการถวายทานที่เป็นกาลทานซึ่งเป็นการถวายทานแก่สงฆ์โดยไม่มีการเจาะจงว่าเป็นรูปใดเป็นงานบุญที่มีปีละครั้งและมีกำหนดเวลาเพียง1 เดือนหลังจากออกพรรษา เมื่อพระสงฆ์ในวัดใดรับการถวายผ้ากฐินแล้วจะรับอีกไม่ได้และเป็นการถวายทานที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตไว้ในพระวินัยปิฎกกฐินคันธกะซึ่งพระภิกษุที่รับผ้ากฐินแล้วจะได้รับอานิสงส์5ประการคือ 1. ไปไหนไม่ต้องถือเอาไตรจีวรไปครบสำรับ 2. จะไปไหนไม่ต้องบอกลา 3. ฉันคณะโพธได้ 4. เก็บอดิเรกจีวรไว้ได้ และ 5. จีวรอันเกิดในที่นั้นได้แก่พระภิกษุนั้นทั้งได้ขยายโอกาสจีวรการออกไปอีกถึงกลางเดือน 4พระพุทธศาสนาได้แพร่หลายเข้ามายังสุวรรณภูมิและประดิษฐานอยู่บนผืนแผ่นดินไทยซึ่งพระมหากษัตริย์และประชาชนชาวไทยที่ตั้งหลักแหล่งอยู่บนผืนแผ่นดินไทยส่วนใหญ่ได้ยอมรับนับถือ และนำหลักธรรมมาปฏิบัติเป็นวิถีชีวิต ดังนั้นในฐานะที่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกได้ทรงสืบสานรักษาพระราชประเพณีการถวายผ้าพระกฐินเป็นพระราชพิธีโดยมิได้ขาดสายทั้งในพระอารามหลวงและวัดราชที่ทรงมีพระราชศรัทธาเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินที่เรียกว่ากฐินต้น ต่อมาได้มีพระอารามหลวงเพิ่มมากขึ้นซึ่งภายใน1 เดือนไม่สามารถจะเสด็จพระราชดำเนินถวายได้ทุกพระอารามจึงได้สงวนไว้เพื่อเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินจำนวน 16 พระอาราม คือ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดอรุณราชวราราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดราชโอรสาราม วัดราชาธิวาสวิหาร วัดสุวรรณดาราราม วัดนิเวศธรรมประวัติ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดเทพศิรินทราวาส วัดพระปฐมเจดีย์ และวัดมกุฏกษัตริยาราม ซึ่งพระอารามหลวงเหล่านี้พระมหากษัตริย์จะทรงเสด็จพระราชดำเนินและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จไปทรงถวายผ้าพระกฐิน ส่วนพระอารามหลวงอื่นนอกจาก 16 พระอารามดังกล่าวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่วนราชการหน่วยงานองค์กรหรือบุคคลที่มีความประสงค์ขอรับพระราชทานไปถวายเพื่อเป็นการสนองงานสถาบันพระมหากษัตริย์ในด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงสืบไป โดยหน่วยงานหรือบุคคลที่ประสงค์จะขอรับพระราชทานทำเรื่องขอพระราชทานไปยังกรมการศาสนาซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมการศาสนาจัดหาผ้าพระกฐินพระราชทานและบริวารพระกฐินให้แก่ผู้ขอรับพระราชทานที่มีความประสงค์จะอัญเชิญไปถวายณพระอารามหลวงที่ได้แสดงความจำนงไว้เมื่อได้ถวายเรียบร้อยแล้วรายงานให้กรมการศาสนาทราบเพื่อจะได้รวบรวมและจัดทำบัญชีผู้ขอพระราชทานไปยังสำนักพระราชวังเพื่อนำความกราบบังคมทูลทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทต่อไป ดังนั้นการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานต้องมีการจัดทำกำหนดการและปฏิบัติพิธีการให้ถูกต้องตามโบราณราชประเพณีตามที่บรรพบุรุษได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาโดยมิได้ขาดสายกรมการศาสนาและสำนักพระราชวังจึงได้วางแนวปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานไว้เพื่อให้ผู้ขอรับพระราชทานนำไปปฏิบัติในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ด้วยความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมประเพณีของสังคมไทยและในความเป็นพุทธศาสนูปถัมภกของสถาบันพระมหากษัตริย์การจัดเตรียมสถานที่การตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานผ้าพระกฐินพระราชทานการปฏิบัติพิธีถวายพระกฐินพระราชทานการถวายบริวารพระกฐินพระราชทานและในส่วนของผู้ที่ขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินจัดเพิ่มขึ้นเพื่อถวายพระราชกุศลแด่สถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อประธานเดินทางมาถึงบริเวณประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานจะมีเพลงมหาฤกษ์เพื่อต้อนรับผู้เป็นประธานก็ทำได้แต่ผู้เป็นประธานควรจะยืนรอให้เพลงจบก่อนแล้วจึงเดินไปยังโต๊ะหมู่ที่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและผ้าพระกฐินพระราชทาน การแต่งกายผู้เป็นประธานข้าราชการแต่งกายเครื่องแบบปกติขาวพลเรือนชายแต่งกายเครื่องแบบปกติขาวคอขอเฝ้าหรือสูทสากล พลเรือนหญิงชุดไทย 1. ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 2. ก้าวเท้าขวาออกไปประมาณครึ่งก้าวเปิดกรวยบนดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะ 3. ยืนตรงถวายความเคารพ 4. ก้าวเท้าออกไปประมาณครึ่งก้าวเพื่ออัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานมาประคองไว้ระหว่างมือทั้งสองยืนตรงดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี 5. จบแล้วถวายความเคารพ ประธานประคองผ้าพระกฐินพระราชทานเข้าสู่พระอุโบสถผู้ที่ร่วมพิธียืนรับผ้าพระกฐินพระราชทานและจะนั่งหลังจากที่ประธานได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายและประเคนผ้าพระกฐินพระราชทานแด่พระสงฆ์เรียบร้อยแล้วประธานวางผ้าพระกฐินพระราชทานบนพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่ณเบื้องหน้าพระสงฆ์รูปที่สองประธานเดินไปยังเบื้องหน้าโต๊ะหมู่บูชาพระประธานประจำพระอุโบสถรับเทียนชนวนจากเจ้าหน้าที่เพื่อจุดธูปเทียนบูชาพระประธานประจำพระอุโบสถแล้วกราบพระประธานประจำพระอุโบสถ3 ครั้งเดินกลับไปยังพานแว่นฟ้าที่ประดิษฐานผ้าพระกฐินพระราชทานประธานพิธีหยิบผ้าห่มพระประธานมอบให้เจ้าหน้าที่หรือไวยาวัจกร ประธานอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานบนพานแว่นฟ้ามาประคองไว้ระหว่างมือทั้งสองในลักษณะประนมมือ หันหน้าไปยังพระประธานประจำพระอุโบสถกล่าวนโมสามจบ ประธานหันหน้าไปยังพระสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐินพระราชทานซึ่งคำถวายเจ้าหน้าที่จะติดไว้บนผ้ากฐินกล่าวจบแล้วประธานวางผ้าพระกฐินพระราชทานบนพานแว่นฟ้าแล้วประเคนพระสงฆ์รูปที่สองหรือรูปที่นั่งตรงกับพานแว่นฟ้า ประธานประเคนเทียนปาติโมกข์ซึ่งตั้งอยู่ด้านข้างผ่านแว่นฟ้าประธานประนมมือไหว้พระสงฆ์แล้วไปนั่งยังที่นั่งประธานที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ จากนั้นพระสงฆ์จะประกอบพิธีกระทำกฐินกรรมซึ่งในขณะที่พระสงฆ์กระทำกฐินกรรมผู้ที่อยู่ในพระอุโบสถไม่ควรเข้าไปใกล้อาสน์สงฆ์ต้องอยู่ห่างจากอาสน์สงฆ์ประมาณ1 ศอกหลังจากพระสงฆ์คู่สวดได้สวดยติทุติยกรรมวาจาจบและถวายผ้าพระกฐินแด่องค์ครองจบแล้วพระสงฆ์องค์ครองส่วนมากจะเป็นเจ้าอาวาสจะลงจากอาสน์สงฆ์ไปครองผ้าเมื่อครองผ้าพระกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์องค์ครองจะกลับขึ้นไปยังอาสน์สงฆ์ณอาสนะเดิมเพื่อรับประเคนเครื่องบริวารพระกฐินเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติพิธีอัญเชิญเครื่องบริวารพระกฐินเพื่อส่งให้ผู้เป็นประธานหรือผู้ขอรับพระราชทานประเคนแด่พระสงฆ์องค์ครองตามลำดับเริ่มจาก 1. บาท 2. หมอน 3. ที่นอนผ้าห่มพรม 4. ปิ่นโตกระติกน้ำร้อน 5. ไฟฟ้า 6. เครื่องมือโยธาต่อจากนั้นจะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมต่างๆที่เจ้าภาพจัดเพิ่มเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระสงฆ์เช่นเครื่องใช้ของพระสงฆ์หรือจตุปัจจัยเจ้าหน้าที่ประกาศยอดจำนวนเงินที่ร่วมถวายพระราชกุศลในการบำรุงพระอารามถวายพระสงฆ์ค่าใช้จ่ายต่างๆบำรุงการศึกษาหรือการทำนุบำรุงสาธารณประโยชน์เมื่อเจ้าหน้าที่ผู้ประกาศยอดจำนวนเงินจบผู้ร่วมพิธีร่วมอนุโมทนาพร้อมกันขณะนั้นให้เจ้าหน้าที่นำใบประวารณาหรือจำนวนเงินเพื่อเชิญผู้เป็นประธานหรือผู้ขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินถวายแด่ประธานสงฆ์หรือเจ้าอาวาสยกเว้นเงินที่มอบให้แก่โรงเรียนหรือมูลนิธิการกุศลให้มอบหลังจากที่ผู้เป็นประธานพิธีได้กราบลาพระสงฆ์แล้วประธานสงฆ์อนุโมทนาเมื่อพระสงฆ์กล่าวยถาวริวหะประธานเรื่องกรวดน้ำเมื่อรูปที่สองรับสัพพีติโยวิวัญชตุประธานประนมมือรับพรเมื่อประธานสงฆ์กล่าวคำถวายอดิเรกคืออดิเรกวัตสสะตังชีวตุให้ผู้เป็นประธานและผู้ร่วมพิธีทุกคน
อดิเรก วัส สตังชีวตุ
ลดมือลง และเมื่อรูปที่สองรับภวตุสัพพมังคลังให้ผู้เป็นประธานและผู้ร่วมพิธีประนมมือรับพรตามปกติไปจนจบบทเมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาจบเจ้าหน้าที่เข้าไปเชิญประธานในพิธีกราบลาพระประธานประจำพระอุโบสถแล้วเดินไปกราบลาประธานสงฆ์ซึ่งประธานสงฆ์จะมอบของที่ระลึกให้แก่ประธานพิธีในช่วงนี้เมื่อประธานพิธีกราบลาประธานสงฆ์แล้วก็จะเป็นการมอบทุนต่างๆซึ่งพิธีการจะเชิญผู้แทนหน่วยงานต่างๆเข้ารับทุนสำหรับหน่วยงานหรือบุคคลช่วงนี้